ก็ดีครับ ตอนนี้เป็นแบบเป็นครั้งแรกที่ทำเพลงช้าเพลงเศร้าครับผมก็ feedback ก็ดีเหมือนกันครับผมแบบมีหลายๆคนชอบกันอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ คนก็ค่อยๆฟังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็แบบไปอยู่ใน top 5 popular ใน Spotify ผมแล้ว
เป็นยังไงคะเป็นยังไงคะ
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีใจที่ว่าเพราะตอนแรกเรากลัวว่าแบบเราทำเพลงเศร้าจะมีคนเข้าใจไหมเพราะปกติทำแต่เพลงแบบ happy ตลอดอะไรเงี้ยครับผม
แล้วเพลงนี้ทำไมถึงอยากจะทำเป็นแนวเศร้า
เพราะว่ามันเป็นแบบเพลงที่เล่าเกี่ยวกับช่วงตอนเราอกหักฮะช่วงที่เราแบบช่วงที่เรากำลัง hurt hurt เลย
inspire จากตัวเอง
เออ
เลยแบบมันคือความจริงเลยอะไรเงี้ย
เอาเรื่องราวของตัวเองมาเขียนเพลงเลยเหรอไอ้
ใช่ใช่ใช่เอาจริงๆเอาจริงๆแทบจะคือผมทำ EP ใช่ไหมแล้วก็ทั้ง5เพลงเนี่ยก็เป็นแบบเรื่องราวในชีวิตเราเลยอะไรเงี้ยก็แบบตรงๆของอะไรของล่าสุดใช่ไหมฮะก็
แล้วหยิบเอาช่วงไหนมาเขียน ใช่
ของรัก
คือช่วงที่
ช่วงพีคเลยเหรอช่วงพี
ช่วงหักเลยเหรอ
ใช่ช่วงคือตอนที่ผมเริ่มเขียนอ่ะคือช่วงประมาณแบบเพิ่งโสดแรกๆเลยอะ
ค แผลสดแผลสด
แผลสดใช่แผลสด
มันก็เลยทำให้เราอิน
มันก็เลยเป็นช่วงที่เหมือนแบบมันมีเรื่องอยากจะเล่าเยอะมันมีเรื่องอยากมันมีเรื่องอะไรอยู่ในใจเยอะอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่า
มันก็เลยเป็น เหตุที่จอดำที่เราโพสต์
อ่าใช่คือแล้วเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ผมทำนานที่สุดในชีวิตแล้วด้วยเพราะว่าผมรู้สึกว่าไม่รู้ทำไมเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบ ทำยังไงก็ไม่ดีสักทีทำยังไงก็ไม่กล้าปล่อยให้คนฟังสักทีเพราะมันเหมือนมันแบบมันเป็นความจริงในชีวิตเราแล้วมันเป็นเรื่องเศร้าในชีวิตเราแล้วมันเหมือนแบบ เออเรามีความไม่พร้อมอะไรบางอย่างในการที่จะปล่อยแล้วแบบพอถึงวันที่จะปล่อยจริงๆอ่ะผมก็เหมือนแบบกลับมานอยอะไรบางอย่างแล้วก็กลับมาฟังอีกทีมันก็เหมือนแบบนึกย้อนไปถึงช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนทำให้เราแบบเหมือนกลับไปสู่ช่วงนั้นแวบหนึ่งเราก็เลยเออแบบเผลอทำโพสต์ลงไปซึ่งไม่ดีนะทุกคนผมมาเรียนรู้ในวิธีที่แบบที่ไม่ควรเลยว่าเราไม่ควรโพสต์ทุกอย่างที่เรารู้สึกขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยเออซึ่งผมก็เลยอยากจะ
อะไร อะไรที่มันทำให้ไอซ์ตัดสินใจว่าปล่อยให้ทุกคนได้รับรู้
คือเอาจริงๆอ่ะผมอ่ะ EP อ่ะคือผมทำ EP 5เพลงใช่ไหมแล้วผมก็บอกไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละว่า EP เนี้ยมันต้องจบภายในปีนี้มันคือแบบเราวางแผนทุกอย่างไว้อยู่แล้วแล้วตอนแรกไอ้แผนนั้นอ่ะมันโดนเลื่อนออกมาพอสมควรแบบเลื่อนออกมาหลายรอบด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบสุดท้ายมันก็เริ่มเป็นการแบบเสียเงินเสียเวลาเปล่าๆแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันต้องปล่อยแล้วแหละแล้วแบบมันก็ดีพอแล้วแหละมันแบบมันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วจริงๆคือเพลงเนี้ยผมอัด3รอบนะพี่
สามรอบ
อัดแบบ3คือเข้าสตูดิโอ
อืม
ไม่รู้ดิผมมันแค่เป็นความรู้สึกว่าแบบมันไม่ดีพอสักทีอ่ะ
เออ
อ่า
ตรงเนื้อหรือ
ถ้าไม่งั้นพี่ถามไอซ์ว่า
เออ
ทำนอง
ไอซ์อยากได้ให้มันดีพอดีพอสำหรับไอซ์มันคือแบบไหน
เออผมคือผมอะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าความรู้สึกนั้นมันคืออะไรจนเราต้องนั่งจับเข่าคุยกับโปรดิวเซอร์เลยนะว่าแบบ รู้ใช่ไหมว่ามันก็มีคนประเภทหนึ่งเหมือนกันนะที่ว่าแก้แล้วแก้ก็แก้ไปเรื่อยๆแก้ไปเรื่อยๆแบบไม่มีวันปล่อยสักทีจนสุดท้ายก็ไม่ได้ปล่อยอะไรเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึกว่า
คือด้วยความที่มันเป็นชีวิตจริงของเราพอมันลองไปมันก็เลยทำให้หวนกลับไปคิดแต่
อ่าด้วยใช่
มันก็เลยไม่ move on ไป
เออแล้วก็แบบมันเหมือนว่ามันเหมือนมันเป็นครั้งแรกของผมด้วยมั้งที่ผมจะเปิดเผยด้านเรียกว่าอะไร vulnerable อ่ะด้านที่เราอ่อนแอเออให้กับทุกคนได้เห็นอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนมีความกลัวอะไรบางอย่าง
เออ แต่ตอนปล่อยเพลงนี่คือแข็งแรงแล้ว
มา แข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้วเลยเราโอเคแล้วเลย
ไม่งั้นพี่ถามเนื้อเพลงมันเป็นประมาณไหน หมายถึงว่าที่เขียน
ต้องไปฟังสิครับพี่
อ่าปล่อยแล้ว
เออ รวม
ส่วนลึกเพลงชื่อส่วนลึกฮะ ลองฟังดูฮะ
ไอ้สามรอบตอนเราอัดมีเสียน้ำตาบ้างไหม
ติด
มีมีมี
โอ้ย
เลยเหรอตอนร้อง
มีมีมี
ทุกรอบเลยไหม
ทุกรอบเลยไหม ก็น่าจะเกือบเกือบทุกเออใช่เกือบเกือบ
เขาถามปัดถามเราว่าเราพอเราร้องแล้วมันร้องต่อไม่ได้หรือเปล่า
ก็ไงเพราะว่าร้องไม่เหมือนกันสักรอบไง
ไม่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 เกี่ยวมันแค่แบบ
ร้องไม่ทัน
ไม่เกี่ยว
มันแค่รู้สึกว่ามันเป็นแบบ
ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวมันแค่รู้สึกว่ามันเป็นเพลงช้ามันต้องร้องให้เพราะมันต้องร้องให้อารมณ์ต้องถึงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์ต้องมาอารมณ์ต้องมา
เออมัน
เห็นว่าทำนานที่สุดกี่เดือน
โหก็ตั้งแต่ คือผมอะทำแบบช่วงเขียนแรกๆประมาณ2-3เดือนแรกที่โสด
อ่า
และเนี่ยมาปล่อยอีกเนี่ยก็คือโสดมาเกือบปีแล้วอะ
อ๋อ
ก็นานอยู่อะฮะแบบหลักหลายเดือนอะหลัก
เป็นเพลงช้า
แล้วพอ
หลายเดือน
เพลงเดียว
มาร้องตอนนี้มันไม่คิดมันไม่หวนกับภาพหรือมัน
มันก็มีอยู่บะคืออย่างเมื่อวานผมก็มีงาน fansign ของ EP เนี้ยแหละก็เอาเพลงนี้มาร้องอะไรเงี้ยมันคือแบบมันก็มีบ้างแต่ว่ามันเหมือนตอนนี้พอปล่อยออกไปแล้วแล้ว feedback กลับมาที่มันดีอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนเออมันคลายอะไรบางอย่างของเราออกไปเออ
ใน EP อัลบั้มนี้เป็นเพลงช้าเพลงเดียวใช่ไหม
สองเพลงครับผมมีสองเพลงก็คือเพลงหนึ่งแต่งให้กับหัวใจของเราแล้วก็อีกเพลงหนึ่งแต่งให้กับคุณพ่อที่เสียไปแล้ว
อ่า
ก็จะเป็นเพลงเศร้าเพลงช้าสองเพลงที่มีแล้วก็อีกสามเพลงเป็นเพลงแบบ happy
สดใส
แล้ว
ที่ทุกคนได้ฟังไปแล้ว
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามพี่ขออนุญาต
ครับ
พอมันปล่อยเพลงมาแล้ว ขอโทษนะอดีตคนนั้นเขาได้ฟังไหมหรือว่า
หรือเขามีได้กลับมาไหม
เช็ค feedback
เออผมคิดว่าเขาน่าจะได้ฟังแต่ผมก็ไม่ได้ feedback อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงว่าเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมอืม
แล้วตอนที่โพสต์จอดำไปมันมี feedback มาถึงเรายังไงบ้างแบบต้อง
เพราะหลายคนเป็นห่วง
อุ้ยเยอะมาก
จนต้องเราออกมาโพสต์ชี้แจง
เยอะเยอะเยอะมากแบบทุกคนทุกคนแบบทักเข้ามาเป็นห่วงทุกคนโทรมาแบบ
ไม่เคยเห็นไอในเวอร์ชันนี้
ใช่ทุกคนทุกคนไม่เคยเห็นแล้วแบบผมเลยรู้สึกว่าเนี่ยผมอยากจะขอโทษขอต้องมาขอโทษทุกคนตรงนี้ด้วยที่แบบทำให้ตกใจเพราะจริงๆเรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นแต่เราแค่เหมือนมีช่วงที่มันวูบ
หนึ่ง
นึกกลับไปถึงช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันวูบนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบเออรู้สึกว่าแบบไม่น่าเลยจริงๆนะเออผมรู้สึกว่าผมไม่น่าเลยว่าแบบ
เออ
ไม่น่าทำให้ทุกคนตกใจแล้วแบบทำให้คนที่แบบเขารักเราแบบให้เขาเครียดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออมัน
อ่า เป็นกังวลไปด้วย
ไม่น่าทำอย่างนั้นเลยก็เลยอยากมาขอโทษ อ๋อไม่มันคือเนื้อเพลงเลยครับ
เออ
ไอแคปชั่นใช่ไหมฮะ
เอายอมรับเลย
เออ
มันคือเนื้อเพลงครับมันคือเนื้อเพลงที่ผมปล่อยเลยใช่ฮะ
อ๋อ เอออ่ะแต่ว่าตอนนี้โอเค
อันนั้น
ตอนนี้โอเคแล้วตอนนี้โอเคแล้ว
move on แล้วนะ
ณวันนี้คำว่า move on ใช้กับไอซ์ได้ยัง
ใช่ใช้ได้ยัง
ถ้าเกิดพี่จะบอกว่า move on คือต้องแบบมีคนใหม่แล้วอะก็อาจจะยังใช้ไม่ได้
ไม่ใช่ พูดเราแบบว่าเออ
มีความสุขกับตัว
อ่าเอ้ยถ้าเ
ความสุขกับตัวเองแล้ว
เอง
กิดบอกว่ามีความสุขมีความสุขแล้วตอนนี้โอเคแล้วตอนนี้โอเคมากๆแล้วยิ่งเมื่อวานเราไปงาน
อ่า
fansign ของ EP เนี่ยแล้วแบบมีคนมาเยอะมากแล้วเราก็เจอแฟนคลับแล้วแบบทุกคนก็เหมือนมาแบบมาให้กำลังใจมาแบบอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งดีมากๆแล้วตอนผมปล่อยเพลงเนี้ย พี่ยงพี่
พี่ยงพ่อ
ยง พ่อของผมพ่อของผมคือชีวิตนี้ไม่เคยชมอะไรเลยนะไม่เคยอยู่ๆทักแบบ DM มาคำเดียวว่าเพราะ
เอ้ย
โอ้ ย
คือมันแบบเนี่ยมันคือมัน
ใจฟูเลย
มันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้เหมือนเราแบบ move on ได้มั้ง
อ่า
แบบมันทำให้เรา heal ได้ว่าแบบเอ้ย
ฮิวใจได้อยู่แล้ว
พี่ยงทักมาเลยอ่ะอยู่ๆทักมาแบบ randomly อ่ะแล้วทักมาคำเดียวด้วยอ่ะเพราะ
แล้วคนนี้ด้วย
ใช่
คนที่แบบชมคนอื่นยาก
มัน ใช่เป็นคนที่แบบกล่าวอะไรแบบนี้ยากมากแล้วแบบเขาดันชมเราเราก็รู้สึกว่าเออ happy แบบฟินแหละ
อ่าถือว่า complete แล้ว
ถือว่า complete ถือว่า complete
เอาฝากเลยแล้วกันค่ะเผื่อใครที่ยังไม่ได้
เออ
ก็
ฟัง
EP อัลบั้มแล้วก็เพลงนี้
ฝาก ได้ครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ EP อัลบั้มของผมนะครับชื่อว่า Mine นะครับตอนนี้ก็ปล่อยไว้หมดแล้วสามารถไปฟังกันได้ในทุกๆสตรีมมิ่งเลย แล้วก็มี MV อยู่ใน YouTube Channel Ice Paris Entertainment ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากแบบสนับสนุนอยากซื้อ physical มีปล่อยแล้วเหมือนกันก็เป็นแบบเป็นแผ่น CD แล้วก็ข้างในจะมีแบบพวกแบบ photobook มีแบบที่เก็บ CD ที่มันสามารถพับออกมาเป็นบ้านได้ด้วย แล้วก็มีสติกเกอร์น่ารักน่ารักที่เป็นแบบ character ตัวผม แล้วก็มี
ยังมีเยอะยังมีเยอะ
อะไรอย่างเงี้ยมีแบบขายเพียง 640 บาทเองครับผมถูกๆก็ฝากด้วยครับถ้าเกิดใครยังไม่เห็นก็ฝากเข้าไปฟังเพลงเข้าไปดู
เออ ครับ
MV แล้วก็เข้าไปซื้อ CD กันเยอะๆครับผม
มีละครอะไรไหมคะ
ตอนนี้ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรที่บอกได้แล้วกันฮะ
จริงเหรอแสดงว่าปีหน้าจะต้องมีแล้ว
ปีหน้าโปรเจกต์จุกจุก
รับไว้แล้ว
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ
เราต้องรีบเป็นแฟนนะเราไปเจอพี่เจมส์เขาเป็นไงอ่ะ
ทำไมนะ
พี่เจมส์อ่ะเจมส์จีอ่ะ
เจมส์ โอ้โห
เออเป็นยังไงบ้าง
ทุกคนเห็นปะ
เนี่ยเล่าสิบอย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเขายังไงบ้างเขาแบบเออโตโต
ไม่คือล่าสุดวันเกิดผมเดือนที่แล้วแล้วเขามาด้วยทั้งคู่เลยทั้งพี่โฟมและพี่เจมส์เลย แล้วก็ใส่มาเลยแหวนแล้วผมก็แบบ bro that's a big rock
แสบตามะ
แบบ มันใหญ่มากอ่ะ
เออ
มันแบบ
เออ
แหกตา
ผมแบบเพอผมเดินไปแบบ that's a big rock แบบตะโกนใส่หน้าเขาอย่างเงี้ยแบบแล้วเขาก็แบบ แอะแต่ว่าก็ยินดีกับเขายินดีกับเขา
หน้าตาเขาเป็นยังไงบานเลยไหม
ฮะ
หน้าตาเขาบานเบิก
ก็ ปกติไม่ได้อะไรมากแต่ว่าผมอ่ะผมก็ยัง take credit ว่าผมเป็นคนเปิดตัวเขาสองคนนะ
อ่า
ผมยัง take credit อยู่ใน TikTok ยังมีวิดีโอนั้นอยู่วิดีโอที่ผมทำตอนที่เรากำลังนั่งรออยู่ที่ airport
ภูมิใจ
ผมเป็นคนเปิดตัวให้เขาเขาเลยถึงมีวันนี้ได้
อ๋อ
อย่างที่ไปเจอมาละ
เรา take credit อย่างนี้ได้เหรอวะ
เออ
ได้ปะ
อย่างไปเจอล่าสุดเราหมั่นไส้ระหว่างคู่โบกับ
อเล็ก
อเล็กหรือว่าคู่เจมส์จีกับ
เจมส์กับโฟม
เอ้ยเมื่อวันก่อนผมเพิ่งได้ไปบ้านเขาครั้งแรก
เออ
บ้านใครบ้านไหนบ้านพี่เจมส์
บ้านพี่เจมส์หัวอลังการยิ่งใหญ่มีแบบมี
เป็นไงบ้าง เราเป็นคน
น้องหมาน้องหมาน้องหมา
น้องหมา
ไม่เราเป็นคนไทยคนแรกอีกแล้วเหรอ
เออ
เป็นคนแรกที่ไปเรือนหอเขาอีก
เอ้ยไม่มีคนไปเยอะมีคนไปเยอะเมื่อวานเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวันก่อนนี่เองพี่เกตก็ไปผมมีผมพี่เจมส์อะไรอย่างเงี้ยเออก็ไปนั่งชิลกันแล้วเขาแบบโอ้โหบ้านสวยมากยิ่งใหญ่
ระหว่างคู่สองคู่ชอบคู่ไหนหวานกว่ากัน
มีแบบน้องหมา เออไม่รู้เลยฮะเพราะว่าที่เราได้ไปบ้านเขาอะคือเราไปงานแฟชั่นโชว์ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วมาทั้งสองคู่
อ่า
เรานั่งใกล้ๆผมเลยแล้วก็แบบคนหนึงก็แบบ baby คนหนึงก็แบบเอ้ยตัวเองที่รักที่รักผมก็แบบ
ลำไหมลำไหม
แล้วเราก็คือคนโสดที่นั่งอยู่แบบ
แล้วเรามีสะกิดพี่เกตมั้ยเพราะพี่เกตก็โสด
เออ
ฮะ
สะกิดพี่เกตไหม
อยู่กับพี่เกด
แล้วก็แบบพี่เกดพี่เกดเอาแบบพี่เกดพี่เกดเอาไงดีอ่ะพี่เกดก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องของกู
ให้ดูอะไรอย่างเงี้ย ต้องทางอะไรเงี้ย
พี่เกดคือแบบ chill เกินอ่ะผมสำหรับผมนะสำหรับเออเขาชินแล้วเขาแบบพร้อมจะอยู่แบบคนโสดต่อไปเรื่อยๆ
เออเขาชินแล้ว
รู้สึกไงจากละครเริ่มเข้ามาอยู่ในส่วนหนึ่งของแก๊งเขา
เออ
เป็นหนึ่งในแก๊งคน
เออ
จากแก๊งคนดี
ดีเหรอ
ใช่ก็
เขาเป็นคนดีจริงไหม
<laughs> เป็นคนดี เป็นคนดี ก็ <laughs> แบบสนุกดีครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเออแก๊งใหม่เป็นแบบเป็นอีกวายหนึ่งใช่แล้วแบบทุกคนจะมีความแบบเป็นแบบโตโตหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะเป็นอีกวายหนึ่งประมาณแบบไปนั่งคุยกับพี่เจพวกนั้นเขาจะเริ่มคุยกันแบบ
energy ใหม่ๆเรื่องผู้ใหญ่
เออเพื่อนเพื่อนมีลูกเพื่อนแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบอ๋อเดี๋ยวอีกสักประมาณ5-6
เราอินไหมอินไหม
ปีเราจะเป็นประมาณนี้โอเคโอเค
อ่ะแล้วพี่เกดเขาคุยอะไรอ่ะ
ฮะ
พี่เกดเขาคุยเขาโสด
คุยเรื่องแมว
พี่เกเขาไม่คุยพี่เกเขายกอย่างเดียว
หลายคนเลยไปจับตามองว่าเราเป็นน้องใหม่ของแก๊งไอ้น่าเป็นหัวหน้าแก๊งเราสองคนใครจะมีก่อนกัน
ใครนะ
พี่เกดกับไอซ์
ไอ
ดูจากทรงเหรอดูจากทรงเหรอ ไม่รู้ดิผมดูจากทรงพี่เกดจะพี่เกดจะมีไหมอะชีวิตเนี่ย
อันนี้ฝากพี่ไปถามหรือว่าไอซ์แค่คาดเดา
ไม่รู้ผมคือ ผมคาดเดาผมก็ไม่รู้ไงแต่พี่เกดเขาก็ดูแบบเขาดู happy แล้วนะ
ปล่อยวางดูปล่อยวางเหรอ
เออเขาดูแบบสามารถอยู่กับแมวได้อะไรอย่างเงี้ยเออสามารถแบบใช้ชีวิตกับแมวเออเชียร์แมนยู
เขาเคยชวนไปดูแมวที่บ้านไหม
ไม่เคยเลยไม่เคยเลยยังไม่เคยแต่เขาเนี่ยผมก็บอกอยู่ว่าเนี่ยแบบไปบ้านพี่บ้านเนี่ยผมแบบบ้านมันไม่ใหญ่เท่าบ้านเจมส์หรอกแออะไรประมาณนี้เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
สนุก อายุเจอนะครับ
ไปงานไหนก่อน
วันนี้ลินครับ
อ๋อไปงานก่อนค่อยไปนั่นเลย
แล้วค่อยไปบ้านพี่เจมส์ใช่ไหม
ใช่
อันนี้หมายถึงบ้านพี่เจมส์ใช่ป่ะ
กล้องนี้ค่ะ หนึ่งสอง